ขณะนี้เกิดเหตุชุลมุน บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ขณะนี้ผู้ชุมนุมกำลังควบคุมสถานการณ์นะครับ เรายังไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่เราพบเห็นชายประมาณคนสองคนปรีมาที่เต็นท์ซึ่งเป็นเต็นท์อำนวยการกลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขณะนี้มีการเก็บเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้กำลังทีมการ์ดผู้ชุมนุมกำลังควบคุม สถานการณ์เพื่อไม่ให้บานปลายไปกว่านี้นะครับ คาดว่ามีผู้มาป่วน ในพื้นที่การชุมนุม นะครับ ขณะนี้ทีมรักษาความปลอดภัยในที่ชุมนุมกำลัง ช่วยกันควบคุมสถานการณ์เพื่อไม่ให้เกิดการบานปลาย นะครับ เมื่อสักครู่ที่ผู้สื่อข่าวเห็นเหตุการณ์นะครับก็คือ มี มี มีกลุ่มชายประมาณคนสองคน วิ่งปรี่เข้ามาในเต็นท์ ในเต็นท์บริเวณ กลางที่ชุมนุมนะครับแล้วก็ มีท่าทีเหมือนจะ มีเรื่องกันนะครับแล้วก็ จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แตกฮือในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ต่อมากาดผู้ชุมนุมก็ทำการควบคุมสถานการณ์ นะครับ
แม่งแล้วแม่งจงใจมาในเต็นท์เลยเต็นท์เขาพังหมดแล้ว
ขณะนี้ทีมการอาสาของผู้ชุมนุมกับทีมอาสาพยาบาลกำลังกันคนอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะนี้บนเวทีชุมนุมกำลังเรียกร้องให้มีการ นั่งลงนั่งลงอย่างต่อเนื่องนะครับ มีลักษณะเหมือนว่าจะมีคนมาป่วนในพื้นที่ชุมนุมนะครับขณะนี้ เห็นแวบๆนั่นก็คือทีมการ์ดน่าจะมา มาเคลียร์นะครับให้ ให้เหตุการณ์สงบลง ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วคือช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็เกิดเหตุการณ์ ความวุ่นวายอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือ มีผู้ชุมนุมรายหนึ่งกำลังเดินกลับบ้านอยู่แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบได้เข้าไป ขอเชิญตัวนะครับแต่ว่า ไม่สำเร็จเนื่องจากว่าผู้ชุมนุมเห็นทันเข้าแล้วก็ไปกันกันออกมานะครับ ขณะนี้ได้ยกเต็นท์อำนวยการออกไปแล้วนะครับ
ทีมงานของเรา นะครับ ประชาชนทุกคนนั่งลงครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับนั่งลงฟังการปราศัย
ตอนนี้น่าจะเคลียร์สถานการณ์ ได้แล้วนะครับ
กันยาวๆจนถึงเช้า
มีการเชิญตัว
เหตุการณ์ที่สงบ จะนำสู่ความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
บุคคลที่ ปลีเข้ามา
ทีมงานก็คือทีมงานของเรานะครับไม่อันตรายนะครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับขอรบกวนด้วยนะครับ
บริเวณ กลาง กลางเวทีเอ้ย กลางเต็นท์
เรากำลังให้มวลชนนะครับ
ในบริเวณหน้าเวทีออกไปแล้ว
แล้ว
นะครับ
ถ้าพวกเราทุกคนนั่งลงเราจะรู้ว่าใครเป็นใคร เราจะดูแลความปลอดภัยกันง่ายกว่า รบกวนฟังเสียงผมและนั่งลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนการชุมนุมในวันนี้ต้องสงบเรียบร้อย ความชุลมุนในที่ชุมนุมจะเป็นเหตุผลอย่างชอบธรรมนะครับที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาสลายการชุมนุม
พอทราบไหมครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คร่าวๆอ่า
พี่น้อง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากโควิดเรากลับมารวมกันนะครับเราต้องยืนยันในหลักการนะครับว่าเราจะสู้อย่างสันติวิธีนะครับต่อรัฐบาลเผด็จการ
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
รบกวนทุกคน
ไม่ทราบ
อ๋อโอเคครับ
นั่งลงนะครับ
อ๋อมีกลุ่มบุคคลเข้ามาป่วนใน พื้นที่การชุมนุมก็คือก็คือมีลักษณะของการเดินปลีเข้ามา
จะจับกลุ่มใครอะไรเงี้ยเหรอ
เด็กกิจกรรมทุกคนให้มารวมกันที่หน้าเวที
ซึ่ง เราไม่รู้ว่าเป็น นอกเครื่องแบบหรือเปล่าหรือว่าเป็นกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมเดินเข้ามาในเต็นท์แล้วก็
ณตอนนี้นะครับเด็กกิจกรรมทุกคนให้มารวมกันที่หน้าเวทีณตอนนี้ด่วนเลยพี่พี่
มีการทำลายข้าวของอยู่แล้วก็
พี่พี่ตรงกลางสามารถนั่งลงก่อนได้เลยครับเพื่อจะบังข้างหลังนะครับ
แล้วก็พอสักพัก เจ้าที่การ์ดของ
คืออะไรไม่รู้หรือเปล่า
เวทีกับการอาสาก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็กัน
ประกาศนะครับผมเด็กกิจกรรมทั้งหมดนะครับทั้งกลุ่มฟรียู
เออเมื่อกี้วุ่นวายมากนะ
วุ่นวายมากวุ่นวายมาก
นะครับแล้วก็กลุ่มของสหภาพนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยมารวมกันที่หน้าเวทีนะครับมารวมกันที่หน้า
เมื่อกี้มันเกิดแบบสองครั้งติดเพราะเมื่อกี้มีครั้งที่แม็กข้างแมคโดนัลล์ละครั้งหนึ่ง
ใช่
พียู
อ่าใช่ใช่
แล้วก็เลยมาตรงนี้อีกนะฮะ
และ
เมื่ออ่า
สหภาพ
เมื่อกี้นี่เหมือนว่าจะเป็น
ให้มารวมกันที่หน้าเวทีนะตอนนี้นะครับ
การมาควบคุมตัวผู้ชุมนุมคนหนึ่งใช่ไหม
ที่เหลือ
อ่าใช่ใช่
อ่าประมาณนั้น
รบกวนนั่งลงเพื่อความสงบเรียบร้อย
แล้วก็ผู้ชุมนุมพยายามกันตัวกันออกมา
หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อ่า
ซึ่ง
อีกเราจะได้รู้ว่าใครมันเป็นคนทำ
วันนี้ก็ค่อนข้างมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำ ซ้ำสอง
น่ากลัวนะยิ่งดึกยิ่งน่ากลัว
แต่
ใช่
นะ
ถ้าวันนี้เราไม่ร่วมมือกัน
ยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวก็ ขอให้ติดตามสถานการณ์ข่าวกันต่อไป
มันจะเกิดความไม่
ได้ครับ
นะครับ
เรียบร้อย
ครับ
แล้วมันจะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมของเรา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนั่งลงและอยู่ในความสงบเราจะปราศัยกันต่อและเราจะปักหลักต่ออยู่ที่นี่ ขอเสียงคนรักประชาธิปไตยอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่นั่งลงแล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่นั่งลงให้นั่งลงนะครับเพื่อความสงบเรียบร้อยและถ้าใครก่อความวุ่นวายทางเรามีการเดี๋ยวการ
ขณะนี้ พื้นที่ ของเวที
มันเอง
เรียกร้องให้ผู้ชุมนุมนั่งลงเพื่อ
ดูแล
ให้เกิดความสงบแล้วพยายามจะ
ชุมนุมนะครับ
เคลียร์สถานการณ์ต่างๆ
ห่วงไม่ต้องกลัวความปลอดภัยนะครับเพราะอย่างน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราตอนนี้ก็อยู่ปกป้องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่เช่นเดิม
นะครับ การชุมนุม
แสดงได้แบบนี้
ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงเวลา
ใช่อย่าให้ความหวังของเราในวันนี้ไปพังกับใครก็ไม่รู้ที่มันกำลังจะมาสร้างความวุ่นวายเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกันเพื่อประชาธิปไตยที่สวยงาม
ก่อนการนัดก็คือ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาจนปัจจุบัน ขณะนี้เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบสามนาที นะครับ การชุมนุมได้ดำเนินมามากกว่า สี่ห้า ชั่วโมงแล้ว เหตุการณ์ในลักษณะนี้เหมือนว่าจะเกิดขึ้น
เรารู้ว่าเราอ่ะ ชอบใช้ความรุนแรงเราอย่าไปรุนแรงเราต้องรักษาความสงบให้มากที่สุดค่ะ
เรื่อยๆ นะครับ
เขาพยายามบ่อนทำลายการชุมนุมของเราเพื่อ
เดี๋ยวถ้ามี การสรุปเหตุการณ์ใดๆ เดี๋ยว อีกสักครู่เดี๋ยวข่าวสดจะไลฟ์ อีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพบกันใหม่นะครับ